ไป แล้วก็จะหาว่าเราบ้า
อ๋อ
ดูนี้เราก็บ้าอยู่แล้ว
ลืมไปว่าปั๊มไม่มีออกคาเฟ่
ร้อนใช่ไหมเช็ดเลนแป๊บนึง
เดี๋ยวไปเอาแม่เขา
ไปไหนครับวันนี้
ไปหาครับ
ไปไหนครับ
กลับบ้านครับ
กลับบ้านแล้วเหรอ
ซื้อกาแฟให้กลับบ้านนอนครับ
เออก็มีแค่นั้นแหละ
อะ มาซื้อไก่จังวะ
เปลี่ยนที่ว่าไงอยากเปลี่ยนร้าน
ตอนนี้เราอยู่กับคาเฟ่อเมริกันนะครับ
ยังไม่ได้ใส่แมสอะ
ก็ใส่ดิ
ก็ใส่ดีวะ
เออก็ไม่ใส่อะไรที่ไหน
ตกลงกินอะไร
ก็ชาเขียวไง
จะสั่ง
ชาเขียวนมสด
เออ มัทฉะ
มัทฉะก็ต้องถั่วแดงไง
เออ
ถั่วแดง ทำไมต้องเป็นถั่วแดง
เมนู อ้าวไม่หยุดล่ะ
กูจะฝึกเดิน
ไม่คัดด้วย
ไหนเมนู
ฮะ
ไหนเมนู
โอ้โห
นู่นไง อะไรอ่ะ
คิดว่าหล่อเราอะ
ธรรมดาที่ไหนครับ
เฮ้ยเย็ดเต้
ไม่ใช่ขี้ๆนะครับ
เอาตังค์ดิใครเลี้ยง
อ๋อกูจ่ายแค่ค่าพี่เมน
เริ่มจ่ายให้มันก่อน ขอตังค์กูไม่ได้ลงมา
เท่าไหร่
อ่ะ 550
ตกลงเจอเมนูยัง
เจอแล้ว
อ่ะ
ความคนถามหาเมนูแต่เมนูอยู่นู่น เดี๋ยววันนี้ไป
ให้กูถ่ายให้กูถือให้ไหมพี่เห็นแต่หน้า เห็นลูกตาแล้ว
เลนมันเปื้อนไงก็เช็ดเลนก่อน
แล้วทำไมไม่เอาผ้าเช็ดเลนมาล่ะ
นี่ texture เดียวกัน
ไม่ได้ เสื้อมึงกับผ้าเช็ด
texture เดียวกัน
มันไม่ได้
ทำไมไม่ได้ได้ดิ
เออไม่ได้
ได้ดิ
ไม่ได้
เนี่ยผ้าเลื่อนๆเหมือนกันทำไมจะไม่ได้เนี่ยผ้าเลื่อนเหมือนกัน
เนื้อผ้ามันก็คนละแบบกันนะ
เฮ้ยมึงคิดไปเอง
ไม่เออนั่นแหละ
เนี่ย mindset มึงไม่ได้
ใช่มาเช็ดมึงไม่ได้มึงคนเปลี่ยน
เดี๋ยว
ตื้อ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 เฮียมองข้างหน้าไม่เห็นเลยสัส
สว่างใช่ไหมล่ะ
เออ สว่างโคตรเลย
ลดแสงดิ
เออโอเคข้างในมืดแล้ว
เอ้า
<laughs>
โอ้
โอ้โคตรแรง
เอามานี่มานี่มานี่ไอ้เหี้ยอะไรไม่ต้อง
อะไร
เนี่ยมึงชอบแย่งมันอ่ะ
ใช่ ไม่โฟกัสหน้า
มันไกลไปไหมล่ะ อ๋อหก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 
สว่างจ้า เอออย่างนี้ดิ
เออ ไม่1 2 1 2 1 2 2 9 8
มืดไหมไม่มืดเนาะ
กูจะดูว่ามันมืดหรือเปล่า ไม่มืด
นะครับในแบบเราวันนี้ ในแบบวันนี้ก็
ครับ โอ้ อย่าดึงแรงเดี๋ยวมันขาด
อ่อนแอไว้เฮีย
เออ
แมสแม่งอ่อนแอ
ไม่มึงเอาเนี่ย
<laughs> มีเกี่ยวกับกู
เดี๋ยวตอนนี้เราอยู่ที่อยู่ไหนวะ ไม่อยู่ศูนย์หมู่บ้านช้างเอาง่าย
โน่นครับ องค์การบริหารจังหวัดสุรินทร์ครับ
เหี้ยแล้ว
ๆหมู่บ้านช้างโทรศัพท์กูอยู่ไหนอะ
อยู่บนรถ
ไม่ใช่
มาแท็บเล็ต
มันอยู่นี่โอเคอยู่หมู่บ้านช้างเดี๋ยว วันนี้เรามาถ่ายวิดีโอ portrait กับไอ้นี่ในแบบคนเดิมคนดีคนเดิม อ๋อนี่เด็กถือของครับ เด็กถือของพร้อมกับเด็กไทย ร้อนซาด ร้อนโคตร
มึงนี่กันที่ไม่รู้ที่รู้ทางเลย
อะไร
เห็นเฮ้ยเขาเดินมากันลูกเฮ้ย
ทำไม
ไม่ข้างหลังนู่น
เข้ามากับผม
ไอ้สัสเข้ามาสองคน
เย้ยร้อนชิบหาย
ลูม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 
ร้อนจริงๆ
เดี๋ยวถ่ายตรงนี้เสร็จแล้ว
ลูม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 
เดี๋ยวเปลี่ยนที่ถ่ายไปตรงเขาเรียกว่าอะไรวะ
ท่าสว่าง
ทุย มึงกลับไปท่าสว่างเลยเหรอ
ไม่เอาเข้าไปเลย
เข้าไปแล้วไง
เข้าแล้วห้องน้ำไง
ก็ แสดงช้างมั้งจำไม่ได้เออน่าจะใช่แหละนะ
เห็นป่ะไม่เห็น
ตรงนู้นใช่
เดี๋ยววงไว้ให้ครับ
ตรงนั้นแหละ เดี๋ยวเดินไปถ่ายกันตรงนี้ร้อนมากเลย มีน้ำขายปะวะ
อยู่ข้างหน้าจ้า
ควรจะมีเถอะ
เล่นกับกูเร็ว
มีเด็กเคียเดินไปแล้ว เท่าไหร่เพื่อน ไปทำอะไร
ไม่วิวดีวิวดี ดีเหรอวะ
สภาพแดดขนาดนี้ดีนะพก ND มาถ้าไม่พก ND มาเนี่ย น่าจะถ่ายไม่ได้
มาอย่าร้องดิ
เดี๋ยวนะ
เออว่ะ ตรงนี้เย็น
ใช่เย็น
เย็น
เย็น
ใช่
เย็นดิลมพัด
ไปดูนู้นกัน
โอ้ feel good
ไปสนามแสดงช้างใหม่กัน
เฮ้ยมันก็ โอเคอยู่นะข้างล่าง
เดี๋ยวอันนี้ มี challenge
ไม่อะอย่าถ่ายเห็นข้างล่างอะ
มี challenge ให้พี่มาละ
อะไร
มึงเห็นหอนู้นไหมสูงๆอ่ะให้พี่มาปีนไปบนยอดหอไป แล้วโดดลงมาโคตรคอนเทนต์อ่ะ เห็นละข้างหลังสว่างจิ๊บ
เออไม่เป็นไรเอาให้เห็นตัวเองก่อนก็พอเพราะข้างในมัน
มืด
มืดเออแต่ลมมันเย็นอยู่ ลมมันโกรกอยู่ไม่เหมือนข้างใน
นน
นู้น
ที่ไม่มีลมเลย
ร้อนชิบหายแล้วนะ อะ
มันมีที่เกี่ยวเอาไปยกเล่นด้วย
อะไรวะ
เนี่ยเอาไปยก
เอาไปยก
เอาไปยก ติดทำไม
ไหล
อย่าสั่นดีอย่าสั่นดี
ไม่ได้สั่นมันไหล โห
อุ้ยอยากเย็นเลยว่ะ
รองเท้าสเก็ตไม่ได้
ร้อน ทุกครั้งที่เปิดถ่ายเราก็จะบอกคำเดียวว่า ร้อน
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 ร้อนมาก ร้อนเฮีย
ร้อน ร้อนจริงร้อนจัง
อยากซื้อช้างไปเลี้ยงที่บ้านสักตัว ซื้อไปเลี้ยงเล่นๆพอดีรวยครับ อย่าถ่ายกูนาน
รวยแต่เขือครับ
เด็กเฮียอยากได้ช้างครับ อยากได้ช้างไปเลี้ยงที่บ้านโอ้
อยากได้ช้างไปเลี้ยงที่บ้านสักลังหนึ่ง
ไม่เว้ยอยากได้ช้างขับเอาไว้ขี่ไปทำงาน ขี่ช้างไปทำงานโคตรเท่
ไม่มีใครทำด้วยไอ้เหี้ย
อยู่สุรินทร์ไง
ไม่มีใครทำไม่มีใครเหมือน
เอาไอ้เหี้ยฝาเล่นอยู่นี่นี่หว่า
อยู่สุรินทร์ไง
ใช่สุรินทร์ไงขี่ช้าง
ขี่ช้างมาเรียนขี่ช้าง
ขี่
เออ
ทำงาน
ช้างไปเรียนกูรวยต้องมึงขี่ช้างไปเรียนไม่ใช่เล่นๆนะไอ้สัตว์
เนี่ยกูขี่ช้างมาทำงานแม่งโคตรเท่เลย
เรียกว่าจะถึง
เดี๋ยวถ่ายเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไป
กินกาแฟ
กินกาแฟ ร้านอะไรไม่รู้จำชื่อร้านไม่ได้ขับผ่านมาเจอร้านสวยอยู่อร่อยไหมไม่รู้
ต้องไปหรอก
ใช่เราจะไปลอง
Let's go.